สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ นิเคอิเพิ่งเปิดตลาดนะครับอาทิตย์นี้นี่หยุดสองวันครับหยุดเมื่อวานนี้หนึ่งวันแล้วก็วันพฤหัสอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับคน เอฟ ซี นิเคอิ จะเล่นได้เล่นแค่สามวันครับ <laughs> ได้เล่นแค่สามวันนะครับ ก็มาลองรอบแรกกันไปเบาๆก่อนแล้วกันเนาะเอาตัวเปิดไปก่อนครับเปิดเช้า เปิดที่ หนึ่ง สอง ห้า ลบแปดศูนย์ครับตอนนี้สี่ร้อยกว่าจุดแล้วคงไม่ทะลึ่งขึ้นบวกนะครับคงจะเป็นอะไรที่ ไม่ยุ่งยากนะไม่ยุ่งยาก อ่าอันนี้คือตัวเปิดนะครับเปิดถ้าใครสังเกตอันเนี้ย จะเป็นกลุ่มเลขคู่ครับ ค่ะสี่ หกนะครับโอกาสสี่ หก จะมาหนึ่งตัวเป็นไปได้นะครับโอกาสสี่ หกจะมาหนึ่งตัวเป็นไปได้หรือมาคู่กันก็เป็นไปได้ครับอันนี้คือตัวแปรตัวแปรแรกนะครับ เลขเหลืออ่าเลขเหลือก่อนเลขเลขหายที่แล้วเลขหายเช้าสามเก้าครับท่านจดไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรันแค่รอบแรกรอบเดียว นะครับหายเช้าสามเก้าหายบ่ายเยอะหน่อยสองหกแปด หายบ่ายสองหกแปดนะครับ ท่านจดไว้แล้วกันนะผมลบแล้วนะครับอ่า โอกาสเลขเหลือได้ยังไงเลขเหลืออาจจะมาครับเลขเหลืออาจจะมานะครับเลขเหลืออาจจะมาแต่ ผมดูจากตัวเปิดแล้วผมว่า ไอ้ศูนย์กับท้ายศูนย์ท้ายห้าเนี่ยผมว่าน่าจะยังอยู่ครับผมว่าน่าจะยังอยู่นะเช้านี้ ชอบทั้งศูนย์ทั้งห้าครับแต่ชอบศูนย์มากกว่าห้าเล็กน้อยถึงปานกลางครับ เนาะ เช้านี้เด่นสุดศูนย์ครับ ห้าครับ น่าจะเป็นเป็นพิกัดเดิมผมว่าท้ายศูนย์ท้ายห้าท้ายห้าท้ายศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงผมเจาะไปไหนฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับหรือถ้าไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูครับแค่นั้นนะครับผ่านไปเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็หกศูนย์อ่าครับร้อยร้อยมัดห้าครับ อ่าผมชอบอยู่สองคู่ครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้า สองศูนย์ แปดห้าครับ ท่านไปจับท่านชอบชุดไหนท่านก็ไปจับเช่นสี่ศูนย์ หกห้า หกศูนย์ สี่ห้านะครับถ้าห้าศูนย์มันจะมีเลขสองคู่คือห้าศูนย์ ห้าห้าท่านไปดูตารางตามตารางเอาแล้วกันครับ เช้านี้ยังเน้นที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ และถ้าไม่เหนือบ้ากว่าแรงครับอันนี้ผมจะไม่พิมพ์นะครับผมจะพูด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับติดไปครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดติดไปนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดติดไป ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิภาคเช้าครับ ช่องทางการสนับสนุนครับมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามครับดูให้ด้วยครับรถอีแต๊กวิ่งแต่เช้าครับไม่รู้มันจะวิ่งไหมฮะนะวิ่งแล้วก็โห วิ่งเร็วกว่ารถกระบะอีก <laughs> ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ สักครู่นะครับผมดูยังไงก็รอบแรกเนาะลองไปเบาๆก่อนแล้วกันครับ รอบแรกนะครับก็ประมาณนี้ครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับสวัสดีสวัสดีครับผม